ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talent Spotlight ค่ะ พบกับหนูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึง Career Path ของ Talent ในสายงานต่างๆกัน และใน EP นี้เนี่ยเราจะมาคุยกันกับพี่น้ำนะคะ เป็น VC Investment Manager ของบริษัทสิงห์ Corporation จำกัดค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด โดยก่อตั้งขึ้นเพื่อดูแลธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มของบริษัท บุญรอดบริวเวอรี่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวให้พี่น้ำแนะนำตัวสั้นๆกับผู้ชมนิดนึงนะคะว่า มาจากไหน background เป็นยังไงทำไมถึงมาทำอาชีพนี้นะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่น้ำนะคะ ต้องเรียกพี่แล้วเนาะ <laughs> ค่ะเบญญาเพชรแก้วนะคะ ตอนนี้ก็คือทำอยู่ที่สิงห์ Venture Capital นะคะ ซึ่งเป็น Venture Capital Arm ของบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่นะคะ ก็ background คร่าวๆเนี่ยก็คือพี่ก็จบตรีเป็นเศรษฐศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ หรือ BE นะคะ จบแล้วเนี่ยพี่ก็เหมือนไม่ได้ทำทางด้านเศรษฐศาสตร์เลย ก็คือ move ไปสาย investment banking ก็คือสายแบบเน้นทางด้าน finance investment อะไรพวกนี้ค่ะ ก็คืออยู่ IB ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ก็สักพักก็ประมาณ3-4
ค่ะ
ปีก็ไปต่อ MBA ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์นะคะ แล้วก็จบกลับมาก็มาต่อที่ธนาคารเดิม แล้วก็ทำอยู่ที่ธนาคารอีกสักประมาณสัก3 ปีเงี้ยค่ะ แล้วก็เนี่ย move มาที่มาจอยสิงห์เวนเจอร์นะคะ ก็ทำมาที่นี่มาได้สักประมาณปีกว่าละ
อย่างนี้แสดงว่าถ้าอยากเป็น VC Investment นะคะพี่น้ำจะต้องเรียนเศรษฐศาสตร์มาเลยใช่ไหมคะจำเป็นไหมว่าจะต้องแบบเฉพาะเศรษฐศาสตร์เท่านั้น
ค่ะ จริงๆ คือถ้าถามว่า investment เนี่ย คือถ้าถามพี่นะมันไม่จำเป็น เพราะว่าจริงๆในสายงานเนี้ย จริงๆ scope มันค่อนข้างกว้าง แต่ว่าจริงๆ ที่สำคัญจริงๆ มันก็คือในเรื่องของพื้นฐานความรู้ด้านพวก fundamental ที่เกี่ยวกับพวก finance หรือพวกแบบทฤษฎีต่างๆ ที่อาจจะต้องใช้ในการทำงาน ซึ่งจริงๆ แล้วสมัยเนี้ยมันก็ ออนไลน์ได้อยู่แล้วไม่ได้จำเป็นว่าต้องให้จบมาสายนี้โดยตรง finance โดยตรง หรือเศรษฐศาสตร์โดยตรงอย่างเงี้ยค่ะ
หนูคิดว่าหลายๆคนต้องสงสัยกันแน่เลยว่า VC Investment เนี่ยคืออะไรทำเกี่ยวกับอะไรรบกวนพี่น้ำช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าแบบมันเป็นเกี่ยวกับอะไรเราต้องทำเนื้องานเป็นยังไงบ้างอะคะ
โอเค VC นะ VC ก็คือ Venture Capital เนาะคือ Venture Capital เนี่ยก็คือเป็น fund ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะลงทุนในบริษัทหลักๆก็คือในบริษัท Startup พูดง่ายๆเลย ส่วนในส่วนของสิงห์ Venture ค่ะ คือมันก็จะเป็นประเภทของ VC ที่เรียกว่า corporate VC นะคะ ก็คือเป็น VC ที่อยู่ภายใต้ corporate ซึ่งเวลาเราจะลงทุนใน Startup เนี่ย นอกจากเราจะมองในเรื่องของพวก financial return นะคะ ผลตอบแทนทางการเงินเนี่ย เราก็จะมองในเรื่องของ strategic collaboration angle ด้วยนะคะ อย่างเช่นแบบสมมุติเราไปลงใน Startup อันหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยละว่า ธุรกิจหรือว่า Technology ที่เขามีเนี่ยสามารถนำมาใช้มาปรับใช้กับธุรกิจหลักของทางสิงห์ได้หรือเปล่านำมาต่อยอดได้หรือเปล่าได้ยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมี angle ในส่วนตรงนั้นที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมแต่หลักๆก็คือการลงทุนเข้าไปลงทุนเพื่อผลตอบแทนแล้วก็เรื่องของ strategy collaboration
หลักจะเป็นเรื่องของการลงทุน แสดงว่า
ใช่ค่ะใช่
อย่างนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบในบริษัทใหญ่ๆเท่านั้นใช่ไหมคะหนูเห็นแต่เห็นจะมีแต่บริษัทใหญ่ๆคือครั้งที่แล้วมีเหมือนสัมภาษณ์Tech Spotlight ของกรุงศรีอะค่ะก็จะมีตำแหน่งที่เขามาคุยด้วย
ค่ะ อ่า
คิดว่าแสดงว่ามันมี
หมายถึง
ใหญ่
หมายถึงบริษัทใหญ่ๆที่หมายถึง venture capital arm ที่อยู่ในบริษัทใช่ไหมคะ ก็คือจริงๆหลักๆที่ว่าเพราะว่าด้วยความที่บริษัทใหญ่อะค่ะเนื่องจากพอธุรกิจมันโตในระดับหนึ่งแล้วมันก็ต้องหาทางที่จะเหมือนต่อยอดไปต่อเนี่ยค่ะคือ venture capital เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนหนึ่งหน่วยงานที่ จะ explore opportunity พวกนี้ในการที่จะต่อยอดธุรกิจไปอาจจะ improve ธุรกิจเดิมหรือว่าไป new business ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อยากทราบว่าในหนึ่งวันนะพี่น้ำหน้าที่ของ VC Investment นะคะต้องทำอะไรบ้างอะคะในบริษัท
คือหลักๆอะค่ะคือในส่วนของ VC เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร อย่างแรกคือเราต้อง explore ในส่วนของ investment opportunity ถูกไหมคะ deal อย่างเช่นแบบมี startup ไหนบ้างที่กำลังระดมทุนอยู่ raise fund อยู่ซึ่งส่วนใหญ่พี่ก็จะได้เหมือนได้มาจาก connection ของ fund ที่เขามี connection กับ startup อยู่แล้วหรือ startup ติดต่อเข้ามาโดยตรงว่าเฮ้ยเราต้องการ raise fund นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาเนี่ย deal พวกเนี้ยมาพิจารณามานั่งดูเลยว่า อะไรที่มันตรงกับเป้าหมายในการลงทุนของเราก็มานั่ง พอเราเลือกได้แล้วเนี่ยมันก็ต้องมาคุยต่อว่าลง detail ต่อว่าเฮ้ยบริษัทเนี้ย ก็เหมือนคล้ายๆไม่แน่ใจว่าจะคุ้นกับคำว่า due diligence หรือเปล่าก็คือเข้าไปศึกษาข้อมูลของบริษัทโดยละเอียดคุยกับ founder เข้าไปดู operation ของบริษัทเพื่อจะเหมือนเพื่อจะเกจว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจไหมค่ะ ซึ่งถ้าเราโอเคบอกว่าเฮ้ยผ่านแล้วน่าสนใจเนี่ยเราก็ต้องเอา ไอ้ข้อมูลที่เราได้พวกนี้เข้าไปเข้า บอร์ดของ investment board อะค่ะเพื่อให้เขาพิจารณาดูว่าเฮ้ยอยากจะลงในตัวนี้หรือเปล่า ซึ่งพอพิจารณาสมมติโอเคผ่านหมดทุกอย่างมันไม่ได้จบแค่นั้นแหละมันก็ต้องเข้ามาดูต่อว่าที่เราบอกไว้ตอนแรกว่าเฮ้ยมันมีความร่วมมือกันทางธุรกิจต่อไปหลังจากลงทุน มามีอะไรบ้างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเข้าไปดูต่อเข้าไปคุยต่อว่าทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นหลังจากการลงทุนไปแล้วด้วยเพื่อมาเอามาเหมือน execution อะเอามาใช้เลยอะเอามาใช้ได้จริงเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบ
หลายขั้นตอน
scope ค่อนข้างกว้างมากใช่ มันก็จะ mix กันไปค่ะ
พี่น้ำคิดว่า VC investment เนี่ยมันต้องมีsoft skill กับ hard skillยังไงบ้างอะคะ
หลักๆเลย hard skill เนี่ยพี่คิดว่า มันอย่างที่บอกก็คือ อย่างน้อยเราก็ควรจะต้องมีเหมือนพื้นฐานทางด้านfinance เนาะแบบหลักการ เบื้องต้นทางด้าน finance การลงทุน เราต้องรู้ว่าเฮ้ย IRR คืออะไรทำ cash flow คืออะไรทำ NPV คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพื้นฐานเบื้องต้นสำหรับ finance แต่พวกเนี้ยคือยังไงเราสามารถเรียนได้อยู่แล้ว แต่ว่าอีกอันนึงที่เป็น soft skill ที่พี่คิดว่ามันเขาเรียกอะไรจำเป็นสำหรับ
ค่ะ
สายงาน VC นั่นคือ soft skill ในส่วนของที่จะพูดเป็น พูดง่ายๆคือเหมือน การเปิดกว้างอ่ะเหมือนเป็นแบบ mindset ที่willing ที่จะ learn สิ่งใหม่ เนี่ยค่ะเพราะว่าคือถ้าเห็นในโลกปัจจุบันอะ Technology ทุกอย่าง เทรนด์ทุกอย่างเปลี่ยนเร็วมาก ฉะนั้นการลงทุนการพิจารณาอะไรในแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ต้องมันไม่ได้ดูแค่แบบเฮ้ยอะไรที่ผ่านมาอดีตเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราจะตัดสินใจอ่ะเราต้อง เหมือน เขาเรียกอะไรต้อง think ไปใน future อะว่า เทรนด์มันจะเป็นยังไง อะไรจะเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันคือเหมือนเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันฉะนั้นนี่คือมันเป็นพี่ว่าเป็น soft skill ที่จำเป็น
เหมือนแบบต้องคิดไกลๆไปอีก เดิม
ใช่เหมือนอย่าไปยึด เพื่อ soft skill แบบอย่าไปยึดติดกับสิ่งที่เราแบบรู้มาเรียนมา เพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนเร็วมาก ฉะนั้นการที่แบบเฮ้ยเราอ่านข่าวอ่าน สมมติอ่านข่าวหรืออ่านแบบ article อย่างเงี้ยทุกวันความรู้ใหม่ทุกวันเนี่ยทุกอย่างมันคือ factor ที่เรามาใช้ในการดีไซน์ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยน่าลงทุนหรือเปล่า เนี่ย มันคือ dynamic มากอะค่ะใช่
แล้วทำไมที่น้ำถึงตัดสินใจเลือกมาเป็น VC Investment ที่สิงห์อะไรเป็นแรงบัน
คือ
ตั้งแต่แบบ
<laughs> ก็จริง
สมัยเรียนเลยว่าทำไมถึงแบบคือชอบตัวเลขเหรอหรือว่าแบบ ชอบเศรษฐศาสตร์ชอบการลงทุนเหรอคะหรือถึงได้มาเรียน เศรษฐศาสตร์
ถามว่าเรียนเศรษฐศาสตร์ตอนนั้นทำไมถึงเรียนจริงๆก็แบบ ไม่รู้ว่างงๆจับพลัดจับผลู <laughs> แบบโอเค เอาติดเหรอเรียนก็ได้เลย <laughs> แต่ว่า <laughs> ไม่คือจริงๆพี่ว่ามันเหมือนมัน คือพี่ว่าการไองานสายงานเนี้ยค่ะมันนอกจากจะใช้ในเรื่องของสิ่งที่เราเรียนมาเรื่องของ theory เนาะ อย่างที่บอกคือมันต้องใช้ อื่นๆหลายๆอย่างที่แบบมันคือความท้าทายอะเนาะในการแบบเข้ามาทำในการที่แบบ การที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ Technology ใหม่ๆเรื่องใหม่ๆตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างของสิงห์เวนเจอร์อย่างเงี้ยคือ scope ในการลงทุนเนี่ยก็กว้างมากฉะนั้นมันเหมือนมีพื้นที่ให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้เรื่องใหม่ตลอดเวลานะคะ
อื แล้วสมัยตั้งอยากรู้ว่าตอนที่เรียนตั้งแต่ตอนที่เรียนเศรษฐศาสตร์ตอนที่มหาลัยอะ คือคิดไว้เลยป่ะว่าแบบตอนเรียนจบแล้วฉันจะต้องเป็น VC Investment นะ ได้มีคิดไว้
อุ้ยตอนนั้นยังไม่มีคำว่า VC เลยด้วยซ้ำมั้ง <laughs> เพราะว่าคืออย่าง VC เนี่ยคือจริงๆ มันมีแหละแต่ว่าคือในตอนนั้นมันเหมือนโลกมันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย
อ่าใช่
พี่ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้รู้จักคำว่า Venture Capital เลย ตอนจบใหม่ๆเนี่ย
อืม
แล้วก็งานอย่างในสาย Venture Capital ในเมืองไทยเนี่ยคิดว่าแบบ มีน้อยมากหรือยังไม่มีเลยด้วยซ้ำเมื่อ10เกือบ10 ปีละโอ้ยรู้อายุเลย
เราก็ยังไม่
<laughs> ฉะนั้นพี่ก็
นะว่ามันคืออะไรตอนที่แบบมารู้ว่าพี่น้ำจะมาสัมภาษณ์ด้วยพอมีแบบ
อะไร
VC Investment ก็เออมันคืออะไรนะก็เลยไปหาข้อมูลว่าเออมัน
อ่า
กูไม่รู้จริงๆเลยไม่รู้มาก่อนเลย
ใช่ใช่มันเพิ่งมันเหมือนมันเป็นคำศัพท์ที่ทุกคนรู้จักเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองค่ะที่แบบ
มี
แพร่หลายอะไรเงี้ยใช่ ใช่
อืมแล้วถ้าสมมติถ้าไม่พี่น้ำมองว่าถ้าสมมติไม่เป็น VC Investment นะคะจะเป็นอะไรได้อีกอะค่ะ หลังจาก
<laughs>
เศรษฐศาสตร์
หมายถึงตอนนี้ถ้าให้พี่เลือกอย่างอื่นไม่เป็น VC ใช่ไหมคือตอนนี้ด้วยความที่จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะเนาะงาน
ส่วนใหญ่ ใช่แบบ
VC แต่ว่าอีกงานที่พี่สนใจก็อาจจะเป็นในส่วนของ ไม่รู้ พอจะคุ้นหรือเปล่าในส่วนของ business development function ใน corporate อย่างเงี้ยค่ะ พี่มองว่าอย่างไอ้ฟังก์ชัน business development เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างสำคัญในองค์กรแล้วก็มีความท้าทายมากเพราะว่าองค์กรทุกองค์กรเนี่ยอย่างแบบเจอโควิดไปอะไรเงี้ยแบบ มันต้องปรับตัว มันต้องพร้อมที่จะแบบ move พร้อมที่จะเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วฟังก์ชันในส่วนตรงนี้คือฟังก์ชันที่แบบออกไป explore เรื่องพวกนี้พี่ว่ามันคือความท้าทายเลย
พี่น้ำคิดว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดในงานนี้อะค่ะ อะไร challenge ที่สุดใน VC Investment
สิ่งที่ท้าทายคือเรื่องการที่พี่ต้องแบบเรียกอะไรอะ open mindset ตลอดเวลาในการที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ตลอดเวลาเนาะบางทีพี่จบเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยแต่บางทีต้องดูการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับพวก AI Robotics อะไรเงี้ยซึ่งแบบ พี่แบบความรู้เป็นศูนย์ <laughs> ฉะนั้นมันก็ต้องแบบ willing ที่จะแบบไปเรียนรู้ไปทำความรู้จักกับมันมันก็Work on ตรงนั้นต่อ แต่ก็สนุกดีนะ
ดูน่าสนุกมาก แล้วอยากทราบว่าที่ได้ทำมาทั้งหมดอะค่ะแต่ละโปรเจกต์นู่นนี่รู้สึกว่ามีโปรเจกต์ไหนไหมที่ทำแล้วแบบรู้สึกชอบที่สุดจังเลยรู้สึกเออเราภูมิใจกับโปรเจกต์นี้จังเลยมีไหมอะคะ
ก็มีแต่ อาจจะบอก name ยังไม่ได้เนาะแต่ว่าก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่เราเข้าไป
ค่ะ
invest ใน company ที่เรามองแล้วว่ายังไงมัน ไอ้ Technology ที่เขามีอ่ะมันสามารถมาต่อยอดกับสิ่งที่ทาง business ปัจจุบันอ่ะเอา ได้แน่นอน ซึ่งตอนนี้คือหลังจากลงทุนมาแล้วเนี่ยก็เนี่ยตอนนี้คือพี่ก็พยายาม work อยู่ให้มันเกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นก็พี่คิดว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งเนาะในการทำ VC corporate VC ดีกว่า
แล้วอยากทราบว่า career goal ค่ะของ VC เนี่ยมันไปได้ไกลแค่ไหนอะคะพี่น้ำตั้ง career goal ของตัวเองไปทิศทางไหนคะ
ถ้าถาม career goal ของพี่เองอ่ะจริงๆต้องบอกตรงๆว่า พี่แบบไม่ได้มองไกลขนาดนั้นเนาะ career goal คือพี่มองแค่ว่าตอนเนี้ยมันคือสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันมีความท้าทายมีความสนุกพี่ก็อยากทำให้มันดีที่สุดเนาะแล้วก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้อะยังไงพี่ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้จาก career ตรงเนี้ยมันสามารถเอาไปต่อยอดได้เยอะ อย่างเช่นมันก็เลยลิงก์มาอีกคำถามของน้องอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันจะต่อยอดไปได้ไหม VC เนี่ยคำตอบก็คือมันไปได้เยอะมาก
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เรียนรู้ว่านอกจากเรื่องแบบพื้นฐานการลงทุนอะไร ต่างๆนานาแล้วเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ ความรู้ใหม่ๆของแต่ละธุรกิจ ซึ่งเราก็สามารถ สมมุติถ้าเราสนใจสมมติเจอ Startup ตัวหนึ่งน่าสนใจแล้วเราชอบมากเราอินกับธุรกิจมันมากเนี่ยเราก็อาจจะ ศึกษาเพิ่มเติมเข้าไป คลุกอยู่กับมันเพื่อให้เราเป็นมี expertise ในด้านนั้นขึ้นมาแล้วก็อาจจะต่อไปด้านนั้นได้เลยก็ได้นะคะก็สุดท้ายอย่าง company ที่เราลงทุนอย่างเงี้ยเขาก็ต้องโตขึ้นไปถูกไหม มันก็มีโอกาสให้เราแบบ เข้าไปอยู่ในช่วงของการ development ของเขาให้เห็นตรงนั้น
แล้วอ่ะคำถามสุดท้ายนะพี่น้ำ
จ้ะ
สุดท้ายพี่น้ำอะไรอยากฝากบอกกับน้องๆนักศึกษาหรือว่าคนที่สนใจในสายงานนี้บ้างไหมคะ ว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงต้องมีความรู้อะไรด้านไหนไหม
โอเค ก็เพี่ยว ก็อยากจะแนะนำเนาะว่า ในส่วนของงาน VC เนี่ยไอ้ส่วนความรู้ fundamental พื้นฐานเรื่อง finance เรื่องการลงทุนอะไรเงี้ยพี่ว่าน้องๆทุกคนอ่ะ สามารถหาเรียนรู้ได้ง่ายอยู่แล้ว ตอนนี้แบบพวกคอร์สในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่พี่ แนะนำแล้วก็แบบอยากให้ทุกคน พี่เองก็ยังต้องบอกตัวเองนะคือในเรื่องของการเปิดใจนะในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในการที่แบบไม่ยึดติดกับสิ่งที่อะไรที่เป็นมาเพราะโลกมันเปลี่ยนเร็ว ทุกอย่างเปลี่ยนเร็ว ฉะนั้นเราก็ต้อง เปลี่ยนตลอดเวลา จะฝากไว้ประมาณนี้
อันนี้ คนของนี้หมดเลย EP ที่ผ่านมาทุกคนหมดเลยว่าแบบจะต้อง หยุดเรียนรู้อะไรเงี้ยต้องเปิดใจเปิดกว้าง
Learn unlearn อะไรอย่างงี้ใช่ไหม growth mindset อะไรพวกเนี้ยพวกที่ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากจริงๆโดยเฉพาะมันค่อนข้างเขาเรียกอะไรชัดเจนขึ้นมากหลังจากที่แบบเราเจอโควิดมา มันเป็นสิ่งจำเป็นอะอืม
โอเควันนี้ได้อะไรเยอะมากเลยจากพี่น้ำนะคะเป็นประโยชน์เลยต้องขอขอบคุณ
<laughs> ค่ะ
มากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันความรู้กัน สำหรับวันนี้นะคะนูแล้วก็พี่น้ำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่
โอเค
EP หน้าค่ะเราจะลงลึกตำแหน่งอะไรอีกรอติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ